มาเจาะกลวิธีของมิจฉาชีพ Line Open Chat ที่กำลังระบาดหนักอยู่ตอนนี้นะฮะ โอ้บอกเลยว่าคุณเองก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการจะขายของมือสอง ไม่เว้นแม้แต่หมอไปจนถึงผู้ประกาศข่าวชื่อดังคุณต๊ะนารากรก็โดนมาแล้วนะคะ เรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีความรู้หรือไม่มีความรู้เลยนะ มันอยู่ที่ว่าบางครั้งเรารู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าเราไม่ทันได้ฉุกคิดก็หลงกลตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆ และแอป Looper ที่มิจฉาชีพชอบใช้แอบอ้าง มีจริงหรือเปล่า เสียเงินไหม เดี๋ยวโอเล่าให้ฟังค่ะ ต้องบอกนะคะว่าจริงๆแล้วมิจฉาชีพที่มันใช้วิธีการ Line Open Chat ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์กระดานสนทนาพูดคุยสาธารณะของแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมันมีมาอย่างนมนานแล้ว โอ้เข้าใจว่าหลายสื่อที่ตีแผ่ไปก็ทำให้คนไทยได้เข้าใจมากขึ้น แต่ปรากฏว่าปัจจุบันก็ยังมีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ ก็เลยอยากจะขอมาเล่านะคะ รายละเอียดกลวิธีที่มิจฉาชีพเหล่านี้ใช้เพื่อเตือนภัยหลายๆ คนอีกแรงนึงนะ หนึ่ง พวกมันจะเริ่มจากการมองหาเหยื่อก่อน ไม่ว่าคุณจะเจอพวกมันที่ไหน จะเป็นในกลุ่ม Facebook ที่มีการซื้อขายของจริงๆ และมีมิจฉาชีพปะปนเข้าไป หรือในกลุ่ม Line Open Chat ที่มีการซื้อขายแมวหมาจริงๆ แต่มีมิจฉาชีพปนเข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเจอที่ไหนก็ตาม พวกนี้มันจะมองหาและเลือกเหยื่อที่ต้องการจะขายของมือสอง โดยอาจทำทีมาเป็นแอดมิน หรือทำทีมาเป็นลูกค้านั่นเองค่ะ เล็งเป้าหมายก่อนว่าคนนี้แหละ คือคนที่มันต้องการจะหลอก สอง พยายามโน้มน้าวด้วยเหตุผลร้อยแปดให้คุณเข้าไปที่ Line Open Chat ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่ามันจะหาคุณเจอและทักมา หรือคุณเป็นฝ่ายทักไปเพื่อจะขอเข้ากลุ่ม สุดท้ายเกิดการพูดคุยกันปุ๊บ พอมันรู้ว่าคุณจะขายของ มันก็จะทำทีอ้างเหตุผลต่างๆนานา เพื่อให้คุณเนี่ยตกลงเข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat เพื่อเข้าสู่กระบวนการหลอกต่อไป สาม เกิดกระบวนการตบตาเพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจค่ะทุกครั้งเวลาที่มีคนนะคะต้องเข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat ที่มันสร้างขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าว้าวกลุ่มนี้คึกคักมาก เป็นกลุ่มค้าขายในฝันที่พ่อค้าแม่ค้าอยากจะปล่อยของมือสองต้องการเลยเพราะอะไร หนึ่ง มีจำนวนสมาชิกเป็นหลักร้อยเลยค่ะ ซึ่งนั่นมิจฉาชีพหมดแต่เราไม่รู้ เราถูกหลอกอยู่คนเดียวท่ามกลางขบวนการของพวกมันนะคะพอเข้าไปเสร็จสับปุ๊บในกลุ่มนะคะโอ้โหก็จะมีการพูดคุยตอบโต้สนทนากันทั้งคนขายและคนอยากซื้อคึกคักส่งสลิปโอนเงินให้ชุบชับชุบชับไปหมดหลายคนที่อยากจะขายสินค้าพอเข้าไปเห็นแบบนั้นแล้วก็แบบโอ้โหสวรรค์คนอยากขายของเลยแต่จริงๆแล้วถ้าสังเกตดูดีๆนะอะไรมันจะปิดการขายกันได้ง่ายขนาดนั้นแพทเทิร์นการถามแล้วก็ตอบเนี่ยดูคลับคล้ายคลับคลากันไปหมดคือพูดง่ายๆว่าถามรายละเอียดสินค้าแป๊บเดียวก็ตกลงตัดสินใจซื้อแล้วแล้วก็โอนเงินกันแล้วคืออันเนี้ย โอ้ไม่แปลกใจที่หลายคนจะหลงเชื่อว่ามันคือห้องที่มีการซื้อขายจริงๆเพราะว่ามิจฉาชีพมันก็เนียนมากปลอมหมดนะฮะสลิปโอนเงินข้อความอะไรต่างๆคือทำเหมือนกับว่าโอนเงินเข้าบริษัทจริงๆเลยอะ สี่ กดดันเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อโอนเงินค่ะ พอเราหลงกลเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว แล้วเราก็เริ่มที่จะขายสินค้า มันก็จะมีลูกค้าปลอมนะคะ เข้ามาทักหาเราทันทีว่าสนใจอยากจะซื้อเนาะ ต่อรองกันไปนิดหน่อยถามรายละเอียดสินค้า สรุปปิดดีลได้ มันตกลงจะซื้อ ทำทีว่าอ่ะเดี๋ยวจะโอนเงิน ทีเนี้ยพอจะโอนเงินปุ๊บเนี่ย เราก็จะถูกพวกมันหลอกให้ไปถามแอดมินอีกห้องหนึ่งเพื่อขอรหัสการเป็นแม่ค้าก่อนอ่าไม่สามารถจะโอนเงินได้เลยนะ มันจะต้องมีแบบต้องเปิดบัญชีกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์ของพวกมัน ซึ่งในจุดนี้ค่ะ เมื่อถูกหลอกไปถามแอดมินอีกห้อง เราต้องเสียเงินค่าเปิดบัญชีในหลักร้อยบาทค่ะซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเห็นว่ามันเป็นหลักร้อยก็ไม่ทันได้ฉุกคิดเนาะก็เข้าใจว่าไม่เป็นไรหรอกลองเปิดบัญชีดู แล้วคุณก็จะได้รหัสมา ซึ่งลูกค้าปลอมเหล่านี้มันก็จะโอนเงินเข้ามาไว้ทำให้คุณเห็นว่าโอ๊ยมียอดเงินเข้ามาแล้วอยู่ในบัญชีของพวกมัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นเงินที่จะไม่มีวันตกถึงกระเป๋าของคุณเลยแหละค่ะและจังหวะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอลูกค้าโอนเงินเสร็จปั๊บคุณต้องการจะถอนเงิน คุณจะพบว่าคุณจะถอนไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาร้อยแปดใช่ไหมล่ะคะจากนั้นมันก็จะหลอกล่อให้คุณเนี่ยทำภารกิจทิพย์หรือว่าโอนเงินต่อทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง เพื่อที่จะหลอกล่อให้เราโอนเงิน ซึ่งจังหวะนี้ถ้าเหยื่อเริ่มรู้สึกลังเลฉุกคิดเนี่ยมันก็จะใช้วิธีการกดดัน โดยการให้ลูกค้าบอกว่ารอสินค้าอยู่นะคะพี่ หรือทำทีให้แม่ค้าคนอื่นเนี่ยทำมาเป็นตำหนิเราใช้สังคมใช้กฎหมู่มากดดันพวกเราให้รู้สึกว่าต้องรีบทำตามที่พวกมันต้องการ คือรีบโอนเงินต่อนั่นเองนะคะห้าปิดดีลการหลอกหลอกให้เหยื่อโอนเงินทำภารกิจไปเรื่อยๆ จนกว่าจะรู้ตัวนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ พอเราเผลอไผเนาะเราโอนในขั้นแรกเพื่อเปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่เราพร้อมจะเชื่อมันแล้วล่ะค่ะ เพราะอะไรเพราะเราคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราอยากจะได้เงินคืนใช่ไหมคะเราอยากจะขายสินค้านี้ หรือบางคนโอนหลักร้อยไปมันโอนหลักร้อยกลับมาในจำนวนที่มากกว่า รู้สึกได้กำไรแล้วไม่ได้หลอกนี่ได้เงินมาจริงๆ แม้ว่าเราจะยังถอนเข้าบัญชีเราปกติไม่ได้ก็ตาม แต่ร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยได้ฉุกคิดตรงนั้นใช่ไหมคะเราก็จะเชื่อมันทำตามโอนเงินไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายจะสิ้นสุดก็คือเมื่อต่อเมื่อเรารู้ตัวนั่นแหละค่ะส่วนสุดท้ายนะคะถามว่าแล้วแอปพลิเคชัน Loopers เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าที่มิจฉาชีพมันใช้แอบอ้าง โอ้ต้องบอกว่าแอป Looper มีจริงนะคะเขาเป็นแพลตฟอร์มขายสินค้ามือสองออนไลน์เนาะของคุณครูลูกกอล์ฟแล้วก็คุณเกตวิจามาศแล้วก็ผู้ก่อตั้งอีกหนึ่งคนจริงๆ เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะคะ แต่เขายืนยันตรงนี้นะว่ามันเป็นสถานที่ฝากขายทางเว็บไซต์ทางแอปพลิเคชันที่โหลดได้ทั้ง App Store Play Store แต่ฟรีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตอนสมัครขายเนี่ยคุณแค่มีสินค้ามือสองที่ต้องการจะขายแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งไปให้เขาตามที่ที่อยู่ที่เขามอบให้ คุณไม่เสียค่าอะไรเลย ถ้าขายได้เมื่อไหร่ คุณถึงจะต้องแบ่งค่าคอมมิชชั่นส่วนหนึ่งจากราคาสินค้า ให้ทางแพลตฟอร์มเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณเกศพิชามาเนี่ยเขาเคยมาคอมเมนต์คุณหมอแนทเนี่ยนะว่าเขาเสียใจมากที่เขารู้นะคะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันเอาแอปของเขาเนี่ยไปใช้หากินในทางที่ผิดแบบนี้ แจ้งความไปแล้วเนาะแต่ว่าเรื่องไม่คืบซึ่งเขาเสียใจมากๆ สุดท้ายนี้โอก็ต้องขอย้ำนะคะว่าทางแอปพลิเคชัน Loopers เนี่ยเขามีช่องทางในการติดต่อแค่ผ่านเว็บไซต์นะผ่านแอปเท่านั้นนะสำหรับคนที่จะค้าขายกับเขา Line Official เนี่ยใช้ในการถามตอบเท่านั้นเขายืนยันว่าไม่มีช่องทางการขายผ่าน Line Open Chat อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอใครแอดไลน์มาหาคุณชวนเข้ากลุ่ม Line Open Chat เขียนว่า Looper แพลตฟอร์มขายสินค้ามือสองอะไรต่างๆ รู้ตัวได้แล้วนะ ฉุกคิดได้เลยนะ นั่นคือมิจฉาชีพล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สุดท้ายนี้เรื่องของมิจฉาชีพอะมันก็จะพัฒนาเพื่อที่จะหาวิธีมาหลอกลวงเราทุกรูปแบบแหละ แต่สิ่งสำคัญคือเราจำเป็นต้องมีความรู้ มีภูมิและมีสติเอาไว้เสมอนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อพวกมันอ่ะสุดท้ายนี้คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ จะแชร์ประสบการณ์หรือว่าแลกเปลี่ยนกันก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เจ้าโอฝากหน่อยได้ไหมคะ ช่วยกดหัวใจกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะ